oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ไอ้การออกกำลังกายผมไม่แปลกใจนะ
ใช่
สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์สุดคือคลิปออกกำลังกายของคุณคนดูเป็นล้านอ้าวคือคลิปนี้คุณผู้ชมฮะดูฮะ
มาไปสองที เอา
แต่พอมาฟังแล้วเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
4 5 3 4 1
คือออกกำลังกายอ่ะคนก็ชอบแหละ แต่เชื่อว่าแฟนๆชื่นชอบเสียงในการออกกำลังกายของคุณมากเลย
คือตอนถ่ายผมก็ไม่ได้แบบโฟกัสนี้เพราะมันหนักไงเราแบบพยายามที่จะแบบเปล่งเสียง
ออกแรง
ออกแรงเพื่อที่จะให้แบบว่ามันเราสามารถยกได้หนักมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นการหายใจ
คอมเมนต์ผู้หญิงในคลิปนั้นก็คือ
ได้ดูคอมเมนต์ไหม
ไม่ค่อยกล้าดูเท่าไหร่
เมื่อกี้คุยอันแซ่บมากคอมเมนต์แฟนคลับพูดอะไร
ออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ เขาพูดด้วย inner นี้เลยอันนี้พี่ไม่ได้พูดเองคอมเมนต์เขียนชาวเน็ตเขียน
มันอีกอันบอกว่าอะไรนะเสียงนี้อะไรนะ
โอ้เสียงแบบนี้เปล่งบ่อยๆนะคะ อย่างนี้
ดีไม่ดีเธอเป็นคนคอมเมนต์นั่นหรือเปล่า
ไอ้ใช่แอคหลุมไปคอมเมนต์
อันเนี้ยออกกำลังกายบ่อยๆนะคะเนี่ยเธอใช่เลย
อันนี้ผมขอแก้ตัวนิดนึงคือเสียงเนี่ยพอเรามาเปิดเงี้ยมันดูแบบ
มันดู
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่สถานที่จริงอะ ทุกคนเขาเปล่งเสียงกันรุนแรงมากพี่
ไม่หรอกแต่มันพอมันเป็นคุณไงพอคุณเปล่งเสียงนั้นสาวๆมันอดจินตนาการไม่ได้
คลิปหลังๆผมเริ่มเอาเพลงมาใส่แล้ว
ใส่เพลงดีกว่า
เชื่อป่ะเดี๋ยวสักพักจะต้องมีแฟนคลับบอกว่าช่วยออกกำลังกายช่วยเรียกชื่อหนูด้วยได้ไหมครับ
อันนั้นก็เกินไป ไม่คือจริงๆเป้าหมายหลักเราคือเราอยากจะเก็บไว้ดูด้วยว่า process ในการออกกำลังกายเราเนี่ยเราเหนื่อยนะก่อนที่มันจะไปถึง goal ที่เราตั้งไว้ ครับ
ชาวเน็ตก็เลยเก็บไว้ดูด้วยเหมือนกัน
ใช่ไม่และอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามัน inspire ให้คนหันมาออกกำลังกายได้มันก็ดี
เปลี่ยนเรื่องแล้วก็ได้เดี๋ยวน้องเขิน
อยากคุยเรื่องนี้นะ
เอาเหรอล่าสุดเนี่ยนะคะเห็นบอกว่ากำลังจะเปิดธุรกิจด้วยเป็นร้านกาแฟจริงจังถึงขั้นลงทุนไป10 ล้านเลย
ใช่ครับ
ร้านกาแฟคุณทำใช้เงินทุน10 ล้านเลยเหรอ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะถึงขนาดนั้นหรอกครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นธุรกิจแรกของเราอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรามี passion กับมันมากๆเราจริงจังกับมันเราก็เลยอยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกวัสดุการออกแบบโครงสร้างต่างๆก็มาจากตัวเราเลยว่าเราอยากจะให้มัน represent ความเป็นตัวตนของเราใช่คือของผมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตัวคาเฟ่ผมมันจะเป็นสไตล์ loft ซึ่งมันเป็น loft ที่ผมอยากให้มันเป็น loft จริงๆมันก็เลยค่อนข้างที่จะต้องใช้เงินเยอะตรงที่ คือค่าอุปกรณ์มันอาจจะไม่แพงหรอกแต่ว่าผนังอะไรเงี้ยหรือว่าการแบบ ฉาบปูนคือพอทำมาปุ๊บเราไม่พอใจก็ต้องทุบทำใหม่ ซึ่งมันจะแบบ waste cost ไปกับตรงนี้มากกว่า
อ๋อ
มันเป็นคล้ายๆแบบงานประติมากรรมนิดนึง
จริงเหรอ
เพราะว่ามันยากครับ มันก็ต้องออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถ
ณจุดเริ่มต้นคิดไหมว่าจะทำโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้
ไม่เลยพี่ ตอนแรกผมคิดว่าจะเปิดเป็นร้านแบบ
เล็ก
คูหาหนึ่ง มี espresso machine เล็กๆ จริงๆแล้วคือโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มจากการที่เราชอบดื่มกาแฟก่อนเราชอบทำกาแฟ คือผมเริ่มเรียนทำกาแฟครั้งแรกน่าจะประมาณ 5 ปีที่แล้ว
ๆคือเรียนชง
เรียนชงครับ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟ
drip อะไรต่างๆ
ใช่พอเราเริ่มเข้าเรื่อง drip เนี่ยมันก็จะมีสายพันธุ์ของเมล็ดกาแฟทวีปอะไรที่แบบลึกๆลงไปอีกเราก็เริ่มสนใจแล้วเราชอบ
โอ้
แล้วก็เลยเรียนเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็ซื้อเครื่องมาไว้ที่คอนโด
นี่จริงจังเลย เห็นบอกว่าบินไปเมลเบิร์นก็คือไปดูเรื่องของกาแฟด้วย เพราะว่าเมลเบิร์นจริงๆ ก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นเมืองกาแฟ
ใช่ครับ คือเราก็อยากจะหา inspiration ให้กับร้านของเรา
มันต้องเรียนเยอะขนาดนี้เหรอแค่การชงกาแฟเนี่ยนะ
ใช่ครับพี่
มันละเอียดอ่อนเหมือนกันเนาะ
อ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมติว่าเมล็ดกาแฟที่เราสั่งมาอย่างเงี้ยมันต้องมีการแบบคายแก๊สก่อน คือเราต้องตั้งทิ้งไว้ให้แบบประมาณอาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ เมล็ดกาแฟมันก็จะรสชาติเปลี่ยนแปลงไปทุกๆ วันที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงวันหนึ่งร้อนวันหนึ่งฝนตกความชื้น
อ๋อเหรอ
เราก็ต้องมานั่งปรับอุณหภูมิน้ำปรับ grind size ของตัวบดที่แตกต่างกันออกมา
นี่รู้จริงนะ
โอ้นี่เขาของจริงนะเนี่ย
รู้จริงเลย
เปิดที่ไหนครับร้านกาแฟ
เปิดที่ขอนแก่นครับ เพราะบ้านผมอยู่นั่นไง
อ๋อ
ผมแบบครอบครัวอยู่ที่นู่นแล้วก็มีที่ดินอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ย
plan ไว้ว่าเปิดประมาณเมื่อไหร่คะแบงค์
ตอนแรก plan ไว้ว่าจะเป็นปลายปีนี้ครับ แต่ว่าล่าสุดเพิ่งกลับไป
ครับ
แล้วก็ต้องทุบใหม่อีกแล้ว
ทุบมากี่รอบแล้วไอ้กำแพงอันนั้นน่ะ
เยอะมากครับ คือพอเราไปดูแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่ได้
โอ้
แล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการกลับไปครั้งเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าจริงๆแล้วเราควรไปสมัครเป็นบาริสต้าสักร้านหนึ่งก็พอแล้ว <laughs> ไม่ต้องทำร้านกาแฟอีกคือมันทำให้ผมรู้สึกเลยว่า part ที่มีความสุขที่สุดในการทำกาแฟเนี่ยเอ้ยในวงการกาแฟเนี่ยคือการทำกาแฟ
กาแฟ
คือการชงตอนนั้นแหละ
แต่ part ที่มีความทุกข์ที่สุดคือการทำผนัง
ใช่
นี่เอาซะผมอยากไปเห็นผนังนั่นของคุณเลยนะรอเสร็จเลยนะ
โอ้
รอเสร็จเลยนะ
รอเลยนะคะ
ครับ
รอติดตามข่าวสารนะ ฝากสนับสนุนร้านกาแฟที่
ค่ะ
ครับผม
ทุบผนังบ่อยที่สุดในประเทศไทยด้วยนะ
ทุกวันนี้
จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของขอนแก่นนะกำแพงอันนั้นน่ะ
ไม่แล้วต้องเขียนป้ายด้วยว่าผนังนี้โดนทุบมาแล้วกี่ครั้งเป็น story
เป็นประวัติศาสตร์อย่าง
นะฮะ
ครับ
หนึ่งค่ะ
ผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดของคุณบ้างดีกว่า My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 เรื่องราวเป็นไงฮะ
ครับ เรื่องราวจะเกี่ยวกับเจ้าหญิงครับ คือผมว่าทุกคนอาจจะเคยคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างแล้ว
อ่า
เรื่องของเจ้าหญิงที่จะมีทั้งซินเดอเรลล่ามีสโนไวท์แล้วก็มีเจ้าหญิงนิทรา
อ่า อ่า ครับ
อืม
ซึ่งเขาเอาคอนเซปต์ของเจ้าหญิงเนี่ยมาปรับใช้ให้เป็นคอนเซปต์เจ้าหญิง 2022 ซึ่งมันจะแตกต่างกับเจ้าหญิงที่เราเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินมา
อ่
อ่า
เมื่อก่อน
า
คือจริงๆแล้วเนี่ยการ ที่ผมเกริ่นมามันจะเป็นแค่การเอา concept ของเจ้าหญิงต่างๆมาอยู่ในเรื่องมากกว่า อย่างเช่นตอนของผมเนี่ยซินเดอเรลล่าก็จะมี symbolic อย่างเช่นรองเท้าแก้ว
แก้ว
ของตอนสโนไวท์ก็จะมีเป็นแอปเปิล แล้วก็ตอนเจ้าหญิงนิทราก็จะเป็นเรื่องของการ นอน
นอน Sleeping Beauty
ใช่
ในเรื่องคุณเล่นเป็นใครครับ
ในเรื่องผมเล่นเป็นภูผาครับ เป็นนักธุรกิจหนุ่มหมื่นล้าน
หมื่นล้าน ก็ไม่ต่างนะร้านกาแฟก็10 ล้านแล้วนะ
นี่ครับอันนั้นอะ
เล่นคู่กับน้องเอิญเอิญเดอะสตาร์ไอดอลด้วย
ใช่ครับ
ร่วมงานกับน้องเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับ แล้วก็แปลกใจ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยอายุแค่ตอนที่เริ่มถ่ายทำนะครับน้องเขาอายุ 16 แล้วตอนนั้นผม
เด็กมาก
25กำลังจะ 26 ห่างกันก็ 10 ปี
ครับ
ใช่ น้องเขาใหม่ด้วยแล้วเราก็คือพอเราเป็นนักแสดงที่เรามีผลงานมาค่อนข้างแบบ มีผลงานมาบ้างอะไรเงี้ยก็ทำให้เราได้เจอกับอะไรที่มันใหม่ทำให้เราแบบรู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ทำให้เรา refresh ตัวเองด้วย
และในเรื่องเล่นกับใครครับนอกจากเอิญเอิญแล้วเล่นใคร
ในเรื่องก็จะมีเป็นพี่คิวคิวสาลาย
วิคิว
แล้วก็มีพี่ซานิ
พี่ซานิ
ใช่แล้วก็มีเป็นพี่ลูกเกด
พี่ลูกเกด
เป็นแม่ผม พี่เชื่อไหมว่าครั้งแรกที่ผมเจอพี่ลูกเกดอ่ะผมกลัวเขามากนะ
ทำไมอ่ะ
คือผมยังไม่รู้จักไงว่าเขาเป็นคนยังไงคือเราเคยเห็นแต่ในรายการอ่ะ
แม่ไงนางพญา
คือตอนแรกผมก็นั่งเล่นๆอยู่พอพี่ลูกเกดเดินมาผมก็
ตัวเล็กลง
ตัวเล็กลง
ตัวเล็ก
ทำไมอ๋อพอเขาเดินเขาจะแบบว่า
ใช่
ใช่นะ
ใช่เขามีรังสีเนาะ
ใช่
รังสีเขากวงแม่มาเลยนะ
ใช่ภายนอกเขาอาจจะดูแบบดุๆนิดนึงแต่พอได้คุยแล้วแบบก็ดีครับก็ตอนนี้ก็สนิทกันเลย
ก็ฝากติดตามให้ดีนะกับซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นเจ้าหญิงยุคใหม่เลยนะฮะ My Sassy Princess นะฮะเจ้าหญิง 2022 ออกอากาศตอนแรกเสาร์นี้เลย
ครับผม
ฝากละครฝากละครนิดนึง
ครับผมก็ฝากละคร My Sassy Princess นะครับหรือว่าเจ้าหญิง 2022 ในตอน Cinderella นี้ด้วยนะครับฝากน้องเอิญที่เป็นน้องใหม่เรื่องแรกของเขาเลยแล้วก็ฝากผมที่อาจจะเก่าแล้วแต่ก็ อยากจะฝากติดตามเพราะว่า ผมรู้สึกว่าคุณจะได้เห็น girl power ในโปรเจกต์นี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะได้เห็นว่าผู้หญิงเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรอคอยให้ผู้ชายมาดูแลหรือว่ามารัก รอติดตามดูนะครับกับ My Sassy Princess นะครับวันเสาร์นี้ 3 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน31ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องแบงค์มากนะครับ
ขอบคุณแบงค์มากค่ะขอบคุณนะคะ
และช่วงนี้รู้สึกดาวจะมีความสุขเป็นพิเศษเลยนะ
ดาวดีดามากๆพี่เกลือเพราะอะไรรู้ไหมเพราะนี่คือการสานฝันของดาวมาก ดาวเห็นร้านนี้มา3 ปี
3 ปี
ดาวเห็นแล้วแล้วก็แบบแชร์ไว้ใน Facebook ดาวบ่อยมากพี่เกลือก็น่าจะเคยเห็นแล้วก็จะมีเพื่อนมาเยาะเย้ยดาวตลอดว่ากินย่างกินย่างแบบ mention มาหาแล้วดาวยังไม่เคยได้ไปกินเลย
แล้วทำไมไม่เคยได้ไปกินอ่ะมันไกลเหรอ
มันไกลแล้วคนเยอะด้วยแล้วเป็นร้านดังมากๆค่ะร้านนี้ฝันของคน love ของทอดคือร้านทะเลทอดอยู่ที่ศาลาแดงเขาจะเอาอะไรจากทะเลมาทอดขายบ้างแล้วน้ำจิ้มเขาจะเด็ดแค่ไหนทานคู่ของทอดแล้วมันจะอร่อยแค่ไหนมี VTR มาได้ชมกันค่ะ
ป้าบป้าบป้าบโอ้ย
สวัสดีค่ะชื่ออุ้ยนะคะเป็นเจ้าของร้านทะเลทอดถนนสีลมศาลาแดงค่ะ
ทะเลทอดเลย
ร้านน้องนะคะ เปิดมาเกือบ 20 กว่าปีแล้วนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่ 2 จากคุณพ่อคุณแม่แต่เดิมแล้วขายที่พัทยาแล้วก็ได้ขยับขยายมาลงตัวที่กรุงเทพอะค่ะ ร้านเรานะคะมีเมนูอยู่ 3 อย่างค่ะ ก็จะมีกุ้งทอด ปูทอด แล้วก็ปลาหมึกทอดนะคะ สามารถรวมได้ค่ะ ราคาก็จะเริ่มต้นมี 60 101 แล้วก็ 150 บาทจ้า กุ้งเราจะใช้กุ้งขาวในการทอด ส่วนปูเนี่ยก็แล้วแต่บางวัน เพราะว่าแล้วแต่เรือเข้าบางวันก็จะใช้เป็นปูนิ่ม หรือว่าปูม้าแล้วก็เป็นปูกระตอย ซึ่งแต่ละไซส์หรือว่าอะไรมันก็จะแตกต่างกันนะคะแล้วก็ส่วนปลาหมึกก็ใช้เป็นปลาหมึกนอกค่ะ เป็นปลาหมึกตัวใหญ่แล้วก็มาชุบแป้งทอดอีกทีนึงค่ะ ร้านของเราคัดสรรวัตถุดิบด้วยตัวเองก็คือไปตลาดสมุทรสาคร ของของเราเลยนะคะ มั่นใจว่ากรอบนานค่ะ แล้วก็ไม่อมน้ำมัน แล้วก็สิ่งสำคัญเลย เราเปลี่ยนน้ำมันทุกวันค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะเป็นรถเข็นธรรมดาเล็ก ๆ เลยเป็นอารมณ์แบบสตรีทฟู้ดแต่ว่าช่วงที่พีคสุดก็คือลูกค้ารอนานถึง 2 ชั่วโมงเลยค่ะ
นานขนาดไหนลูกค้าก็รอ แสดงว่าต้องอร่อยสุดๆ ช่วงหน้ามาชิมพร้อมกันครับ
อยากให้ฟังความกรอบ
ไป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 